ครับ กำลังสวยนะครับ คอกนี้มีอยู่สิบตัวนะครับ อัศวินดำดำเนื้อลั่น กองรัวนะครับ พ่อเป็นลูกอัศวินดำ แม่เป็นลูกสาวดำเนื้อลั่นบอกกองรัวครับชุดนี้ ตัวผู้มีอยู่เจ็ดตัวครับ ตัวเมียมีสาม ถ้าใครชอบแข่งรัวๆก็ เข้ามาชมในกลุ่มได้นะครับ ทางเรา มีให้ชมหลายตัวนะครับรุ่นนี้ ถ้าใครมองหาสายเลือดสามเอี่ยวร้อยครับ แต่ราคา จับต้องได้นะครับ